Catcarwash สาขาปักธงชัยนะคะ โคราชต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีครบเลยไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ เป็นวิวสวยๆ เป็นที่นั่งพักหรือว่าเป็นที่ล้างรถ พักได้ทั้งใจ พักได้ทั้งรถ แล้วก็พักได้ทั้งคนจริงๆนะคะ ใครที่อยากจะตามรีวิวนี้มานะคะ ก็สามารถที่จะมาได้เลยตรง Catcarwash สาขาปักธงชัยเดี๋ยวชาจะปักหมุด location ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สาขานี้เนาะมาก็มีครบทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลมน้ำประปา หรือว่าพ่นยางดำครบหมดเลย แล้วก็มีดูดฝุ่นด้วย แล้วก็สถานที่เขากว้างขวางมาก มาง่ายมากๆ แถมทางที่มาเนี่ยโคราชเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าที่เที่ยวเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยครบจบจริงๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถตามมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ